ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็พามา vlog นะมากินข้าวกันอีกแล้ววันนี้เราก็จะมากินเนื่องในโอกาสวันเกิดครบสามสิบปีของกุ๊กนะคะแล้วก็ร้านที่เรามากินกันนะคะก็จะชื่อร้าน Neils Tavern นั่นเองไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนะที่เขาบอกว่าเป็นมนต์ขลังแห่งซอยร่วมฤดีเลยเนาะก็คือจะอยู่ในซอยเดียวกับโบสถ์ที่กุ๊กแต่งงานนั่นเองก็คือโบสถ์ร่วมฤดีนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมาลองกันบ้างจริงๆอะถ้าเป็นอาหารฝรั่งเศสอะมันก็จะดังหลายอย่างเนาะ ที่ดังที่สุดคือ escargot ที่เป็นแบบหอยทากอะแต่ว่ากุ๊กกับหมอเคยลองกินแล้วแล้วรู้สึกว่าเออไม่ใช่ทางวันนี้ก็เลยไม่ได้สั่งก็จะสั่งเป็นพวกเนื้อเป็นสลัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มี scallop ด้วยเดี๋ยวไว้เรารออาหารแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันนี่นะคะเจ้ามือของเราเองขออั่งเปาหน่อย อั่งเปา <laughs> อันนี้คืออั่งเปา อ่ะระหว่างรออาหารเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนิดนึงนะคะคือจริงๆร้านน่ะก็ค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งนะแล้วก็ที่จอดโอเคนะคืออาจจะมีจำกัดแต่ว่าเขามี valet parking ก็คือมีคนคอยแบบเลื่อนคอยจอดให้อะไรเงี้ยเราก็เอ่อฝากกุญแจไว้ที่เขาแล้วก็มาที่ร้านอาหารได้เลยนะคะแล้วก็เอ่อแนะนำให้จองก่อนนะอย่างเช่นของกุ๊กอะกุ๊กจองผ่านแอปซึ่งก็จะถือว่าค่อนข้างสะดวกมีแบบเอ่อเลือกจำนวนคนเลือกเวลาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วจานแรกก็มาถึงนะคะจานนี้คือ scallop Rockefeller ใช่เปล่า <laughs> จานนี้นะคะคือเขาน่าจะเป็นแบบหอยเชลล์อบเนยแล้วก็โปะมาด้วยคล้ายๆเหมือนแบบผักโขมกับชีสเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาชิมกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอู้นี่ข้างในคือเขาจะเป็นหอยแล้วก็โปะด้วยแบบชีสกับผักโขมนะกุ๊กเดาว่าอุ๊ย เดี๋ยวเราขอเอามากินแบบคู่กันนิดหนึ่ง เหมือนจะร้อนอยู่ อืม อร่อย หอยสดมากแล้วก็เหมือนความมีชีสกับกลิ่นเตาๆนิดหนึ่งอะ เยี่ยม
อร่อยครับหอมชีสชีสนี่คือหอมเด่นมีกลิ่น ไม่ไหม้นิดนึงกำลังดี
อืม
เนื้อเนื้อหอยเชลล์ก็โอเคครับ
ทุกเม็ดนะต้องแบบกวาดออกทุกเม็ด
อืม นี่คือกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
จานต่อไปนะคะพิซซ่าสลัดเราจะสั่งเนื้อเนาะเราต้องกินผักนิดหนึ่งก็อันนี้เขาเลือกแบบ dressing ได้แอบงงๆหน่อยแต่ว่ากุ๊กเลือกเป็น Thousand Island นะจริงๆอยากได้เป็นแบบ dressing ที่เป็นซีซ่าแต่ว่าเหมือนไม่มีเลยงงเหมือนกันเขาบอกว่ามันต่างกันที่ผักเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเข้ากันเปล่า คำใหญ่มาก อืม อืม อืมก็เข้ากันอยู่นะ ไม่เห็นเหมือน Thousand Island เลยอะ อร่อยแต่ว่าแบบ dressing ก็เหมือนน้ำซีซ่าแหละก็เลยงงๆว่าเอ๊ะจะให้เลือกทำไมแต่ก็อร่อยค่ะอร่อยคนจริงอะกุ๊กเป็นคนแบบมีความหลังที่ดีกับร้านอาหารอิตาเลียนนะคือสมัยก่อนตอนเด็กๆอะจำได้ว่าทุกวันอาทิตย์เย็นพ่อจะพาแบบทั้งครอบครัวไปกินอาหารอิตาเลียนแถวบ้านอะมีอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากแถวบ้านชื่อร้าน Pinocchio อยู่แถวเมืองทองแต่ตอนนี้แบบไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า แต่คือมันเหมือนแบบเป็น vibe ที่แบบเหมือนพอเราได้กินเหมือนมันติดมาตอนโตอะเพราะเหมือนตอนเด็กๆแบบเรากินทุก week จริงๆนะอยู่แบบหลายปีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเหมือนแบบ ร้านเขาเปลี่ยน cook หรือเปลี่ยนอะไรไปอะก็เลยเออไม่ได้กิน แต่ว่าพอแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มาดินเนอร์ที่แบบร้านอิตาเลียนอีกไม่ว่าจะร้านไหนก็ตามอะแล้วถ้าเกิดแบบเขาตกแต่งอย่างงี้นะอันนี้เขาจะตกแต่งแบบอารมณ์แบบอิตาเลียนจ๋าเลยนะจะมีความแบบไฟสลัวมืดๆนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเออแบบมันมันได้อะทุกคนมันแบบเอออบอุ่นชอบ ใน main dish ของเรามาแล้วนะคะจะเป็นเนื้อสันในเปล่าใน red wine ซึ่งนี่ข้างในก็จะฉ่ำๆอย่างงี้นะคะอันนี้ก็แบบเลือกเป็น medium rare อาทีนี้เรามาชิมกันนะว่าเป็นไงบ้างอุ๊ยอืมคือเนื้อสันในอะมันจะแน่นไม่ค่อยมีมันค่ะรู้สึกหอมแต่ว่าอร่อยนะคือเนื้อแน่นมากแล้วก็ไม่เหนียวแล้วก็ซอส red wine ก็จะมีความแบบหอมไวน์นัวๆแต่ว่าไม่เมาแล้วนะเพราะมันโดนความร้อนแล้วใช่เปล่าพวกแอลกอฮอล์อะไรก็หายหมดแล้วแต่ว่าถือเข้มข้นเลยนะจานนี้อร่อย สำหรับราคาสเต็กเนื้อ main dish นะคะจะสองร้อยกรัมเนาะอยู่ที่พันประมาณ พันห้าร้อย โอเคเนาะแล้วก็เอ่อนอกจากตัวสเต็กนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับ side dish เนาะส่วนอีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นเอ่อมันบดนะคะคล้ายๆเหมือนมันอบนะคะอันนี้กุ๊กชอบมากคล้ายๆใน Sizzler แหละนี่เพื่อความชุ่มเราขอจุ่มซอสอีกรอบชิมอีกอืมถามว่าอร่อยไหมส่วนตัวกูว่าอร่อยนะคือมันอาจจะเทียบกับแบบว่าเนื้อแบบปกติที่มันไม่ได้อบไวน์ไม่ได้อะเทียบตุ๋ยเลยอืมหลังจากหายไปเคี้ยวมาสักพักคือจะบอกว่าอันเนี้ยมันจะอร่อยในสความแบบเหมือนเนื้อมันชุ่มไปด้วยซอสอะเนาะมันจะแบบมีความชุ่มซอสมันจะแบบเข้มข้นมีความแบบเปรี้ยวๆเข้มข้นอะเออเค็มๆนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยของของซอสแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเป็นสายแบบชอบแบบเออรสเนื้อแบบธรรมชาติแบบ plain อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ต้องสั่งแบบสั่งซอสก็ได้เขาก็มีหลายแบบให้สั่งแต่อันเนี้ยกุ๊กเห็นว่าเป็นแบบ recommended menu ซึ่งส่วนตัวก็อร่อยนะเพราะจริงๆอะกุ๊กไม่เคยกินพวกที่แบบมันอบมากับซอสเท่าไรแต่ถือว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยโอ้มีปลาด้วยผ่อนคลายไหมคะ
ชิล
อีกนิดหนึ่งก็คือแบบหลับ <laughs> ตกลงไปแล้ว
ชิลชิล
โอเคทานเสร็จแล้วนะคะเหมือนเดิมเราก็จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งในรถก็คือขอเปลี่ยนคำพูดที่ตอนแรกอะบอกว่าเอ่อที่จอดเขาแบบว่าไม่ไม่เยอะจริงๆอะคือเยอะคือเพิ่งรู้เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราลงมาเอารถใช่เปล่าพี่พนักงานเขาก็เหมือนเอารถเราอะค่ะลงมาจากเหมือนแบบชั้นบนเปล่ามันเป็นที่จอดรถแบบหลายชั้นน่ะแล้วทีนี้ก็เลยถามเขาบอกเฮ้ยจอดได้สี่สิบคันทุกคนเออเป็น valet parking แบบจอดได้สี่สิบคันตกใจมากเหมือนมันเป็นลิฟต์ขึ้นไปอะไรเงี้ยคือปกติอะเคยเห็นแต่ตามโรงแรมอะแต่ไม่เคยเห็นแบบร้านอาหารอย่างงี้เลยก็เออแปลว่าที่จอดเขาน่าจะพอแหละก็แต่ว่าก็ยังไงก็จองมาก่อนเนาะเพราะว่าร้านจริงๆกุ๊กคิดว่าข้างในก็ไม่ได้โต๊ะเยอะมากขนาดนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็น family นะคะก็เหมาะกับแบบว่าเออมาดินเนอร์ปาร์ตีสังสรรค์แบบว่าวันครบรอบวันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันเกิดอยากจะกินก็กินได้ ก็โดยรวมกุ๊กรู้สึกว่าราคาค่อนข้างโอเคนะ คือเนื้อที่สั่งมามันก็ สองร้อย กรัมประมาณ พันห้าร้อย ก็ถือว่าแบบ average ก็ไม่ได้แพงหรือว่าไม่ได้ถูกอะไรเงี้ย แต่ก็โอเคมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดใครชอบอารมณ์แบบเนื้อแบบซอสแบบเข้มข้นนะคะ ก็แนะนำ แต่ถ้าสมมติว่าชอบแบบเป็นเนื้อแบบที่มันเป็นแบบ feel เนื้อจริงๆ ไม่ต้องมีซอสอะไรผสมกินกับเกลือกับพริกไทยอย่างเงี้ย ก็มีแยกเหมือนกันนะ ก็สามารถเลือกได้ก็มีหลายราคาค่ะ โอเค เราก็จะจบการรีวิวประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไว้มา vlog ร้านอื่นกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย